สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จากชีวิตเด็กกรุงเทพนะคะ ผ่านมานะคะ จนถึงวันนี้เนี่ย ย้ายมาอยู่น่านนะคะ แล้วก็มาเอ่อหัดใช้ชีวิตใหม่ แบบที่เราไม่เคยฝึก ไม่เคยผ่าน ไม่เคยได้รู้ได้ลองนะ ได้ทำนะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาจัดเรียงหินใหม่นะ หินทางเดินนะ จะเอาแผ่นนี้ลงไปแล้วก็แบบเอ่อต้องตัดเล็มต้นตีนตุ๊กแกใช่ไหมทุกท่าน เนี่ยนะ ที่มันยื่นยาวออกมาเนี่ยนะคะ ก็ตัดไปบ้างบางส่วน วันละนิดวันละหน่อยเนี่ย ก็มีงอกออกมาเรื่อยๆ หน้านี้หน้าฝนนะคะ ก็เจริญเติบโตดีมากเลยต้นไม้ <laughs> วันเมื่อวานก็ตัดหญ้านะคะ เมื่อวานก็ตัดหญ้าไปด้วยกรรไกรตัดกระดาษเนี่ยนะคะทุกท่าน <laughs> ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ก็สนุกดี แล้วก็นิ้วก็จะต้องแบบพันสกอตเทปมากนิดนึง เพราะว่ามันเยิน <laughs> มันถลอกนะคะ <laughs> ก็ตัดยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ก็ค่อยๆทำไป อ่า วันนี้ก็มีหลายงานหลายจุดเนี่ยตัดไว้นะ ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย แล้วก็จะต้องเคลียร์หินใหม่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็เอ่อการที่เรากลับมาใช้ชีวิตแบบไม่ใช่ slow life นะ แต่เป็นความที่แบบเปลี่ยนทัศนคติเนาะ เปลี่ยนวิถีชีวิตมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันมัน Amazing อะฮะ เป็นสิ่งที่อืมก็ดีนะ ดีกับชีวิต แต่มันดียังไงบ้างเนี่ย เราต้องลองนะ ก็ต้องลองดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อเลย